คือถ้าเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีก็เท่ากับว่านักท่องเที่ยวก็จะไม่กลับมาอีก นักท่องเที่ยวอาจจะให้อภัยการจราจรที่ติดขัดรถตุกๆราคาแพง หรือว่าไฟที่ดับบ่อย แต่สิ่งที่เราจะจำไม่ลืมก็คือเสียงที่เย็นชา หรือว่าคนให้บริการที่ไม่ค่อยยิ้ม เรื่องนี้นะครับเหมือนกับว่านักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้เขาก็เอามาตรฐานในแบบของไทยนะไปมองกับสิ่งที่เจอในกัมพูชาครับว่ามันต่างกันมากๆเลยในเรื่องของการบริการ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็มี2มุมมองนะครับที่คนก็มองต่างกันออกไปนะก็เป็นเพราะตัวนักท่องเที่ยวเองเอามาตรฐานแบบไทยแล้วก็ไปตัดสินกัมพูชา แต่อีกมุมนะครับก็บอกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันควรจะใกล้เคียงกันไม่ใช่เหรออันนี้ก็เป็นเรื่องของความคาดหวังนะครับ เรื่องราวในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเปิดมุมมองคนเกาหลีครับที่พูดถึงกัมพูชาว่าต่างจากไทยอย่างไร โดยก็เป็นการเจาะลึกลงไปในเรื่องที่กัมพูชายังเป็นมือใหม่มากๆเลยในเรื่องของการบริการครับโดยเรื่องนี้เริ่มจากการที่คนเกาหลีใต้ครับเขาพูดถึงสถานการณ์ที่เขาไปช้อปปิ้งที่ตลาดท้องถิ่นครับเขาบอกว่าเขาถามคนขายนะว่าอันนี้นะราคาเท่าไหร่ คนขายก็ตอบกลับมาสั้นๆว่าอ้าว$4 เขาก็เลยบอกว่าโอ้มันรู้สึกแพงไปนะกลายเป็นว่าก็ถูกสวนกลับมาทันทีว่าอ้าวไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแล้วจากนั้นคนขายก็หันหลังไปแล้วก็หยิบโทรศัพท์เล่นต่อคือก็บอกแค่นี้เลยอ้าวไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรคือไม่มีอะไรคุยต่อแล้ว ทีนี้เขาก็เลยยกกรณีพอเป็นทางฝั่งไทยนะครับที่ไปช้อปปิ้งในแบบตลาด local บ้างนะก็บอกว่า เคยถามแม่ค้านะว่าราคาเท่าไหร่แม่ค้าก็จะตอบว่าราคาเท่านี้ลดให้ได้ด้วยนะถ้าซื้อ2ตัวอะไรแบบนี้คือคนไทยก็จะมี step การพูดที่แตกต่างออกไปคือก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านการบริการการต่อรอง คือก็จะบอกว่าสามารถลดให้ได้ด้วย โดยเขาก็บอกว่าในความรู้สึกของเขาน่ะเขายังไม่ทันจะได้ซื้อเลยแต่ว่าแม่ค้าน่ะถามลดให้ถ้าซื้อครบ2ตัวก็คือบริการดีมากเลยความรู้สึกนะแล้วเขาก็บอกนะครับว่า คือต่อให้คุณไม่ซื้อเลยแม่ค้าก็จะบอกว่าคุณสามารถเดินดูก่อนได้พร้อมกับรอยยิ้มอีกต่างหาก ก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างสถานการณ์นะที่มีหลายๆมุมมองนะเข้ามาพูดถึงกันว่าทำไมมันต่างกันได้ขนาดนี้ทั้งที่เป็นประเทศที่อยู่ข้างเคียงกันและอยู่ในภูมิภาคเดียวกันเลยมันควรจะคล้ายกันไม่ใช่เหรอ อย่างในมุมมองหนึ่งของคนเกาหลีใต้นะครับเขาบอกว่าเป็นเพราะคนไทยเนี่ยได้ฝึก soft skill ตั้งแต่เรียน soft skill เขาน่าจะหมายถึงไอ้สิ่งที่ทำให้คนพึงพอใจได้มากกว่าทีนี้พอไปอยู่บริการต่างๆการขายของเองโรงแรมร้านอาหารคาเฟ่ในไทย ก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านบริการโดยอัตโนมัติ และเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าเป็นเพราะคนไทยรู้ว่ายิ้มมันเหมือนเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ครองใจนักท่องเที่ยวได้ด้วยแต่คนกัมพูชาไม่รู้มั้งเนี่ย ขณะที่มุมมองถัดมานะครับบอกว่า คือกัมพูชาเนี่ยเป็นความรู้สึกแบบบริการอะไรคือเขาจะไม่รู้จักยกเว้นจะเป็นบริการที่มีค่าใช้จ่ายที่สูงจริงอย่างเช่นคุณอาจจะพักในโรงแรม5ดาวอะไรแบบเนี้ยก็จะคาดหวังในมาตรฐานแบบไทยได้อยู่บ้างหรือว่าโรงแรมราคาแพงๆตั้งแต่4ดาวขึ้นไปหน่อยหรือร้านอาหารที่หรูๆขึ้นมาหน่อยอันนี้คุณคาดหวังด้านการบริการได้นะคุณสามารถคาดหวังได้เลยแต่มันก็ต้องราคาสูงขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเป็นระดับ local ท้องถิ่นจริงๆเนี่ยผมก็คงต้องบอกว่ากัมพูชาก็จะเป็นความรู้สึกแบบว่าบริการอะไรเขาไม่รู้จักจริงๆ โดยคนนี้นะครับก็เผยมุมมองนี้ครับว่าครั้งหนึ่งเมื่อผมไปถึงโรงแรมแห่งหนึ่งในพนมเปญผมยกกระเป๋าลากเข้าไปซึ่งมันใหญ่แล้วก็หนักมากพนักงานหน้าฟอนต์เหลือบตามามองเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ยแล้วเขาก็หันกลับไปเล่นมือถือต่อเหมือนกับว่าเขาจะแก้เขินหรืออะไรยังไงเพื่อทำท่าทีที่จะไม่เห็นผม ไม่มีใครลุกขึ้นไม่มีคำว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้เลยเหมือนกับว่าเขาไม่กล้าที่จะให้บริการเรายังไงก็ไม่รู้ผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะมันก็เลยรู้สึกต่างจากไทย โดยมุมมองถัดมาของคนเกาหลีอีกคนนะครับเขาบอกว่าเขาไปทั้งสองประเทศมาก็คือทั้งไทยกับกัมพูชาคือคนนี้นะนิยามมาอย่างนี้เลยนะครับเขาบอกว่าคือถ้าเปรียบการบริการของทั้งสองประเทศนี้เป็นอาหารนะ เขาก็บอกว่าเขายกให้ไทยนะเป็นเหมือนอาหารรสกลมกล่อมมีทั้งรสเปรี้ยวเค็มหวานและก็เผ็ดแบบลงตัว แต่พอเป็นกัมพูชาน้ำซุปจืดๆใส่ผักพอประดับพอกินได้แต่ก็ไม่ได้ติดใจ โดยก็ให้ความเห็นส่งท้ายนะครับว่าที่น่าเสียดายคือคนทำน้ำซุปนั้นมีของนะแต่เหมือนว่าเขายังไม่รู้วิธีปรุงให้คนอื่นติดใจเท่านั้นเอง อันนี้ก็พูดถึงกัมพูชานะครับว่าเขามองว่ากัมพูชาน่ะก็มีของเหมือนกันนะคือน่าสนใจในความรู้สึกของนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้แหละแต่เหมือนกับว่ายังปรุงไม่เป็น เรื่องนี้ถูกกล่าวถึงกันต่อในมุมนี้ด้วยครับว่า เพราะว่าไทยนะไม่เคยมองนักท่องเที่ยวแค่คนใช้เงินแต่คือผู้มาเยือนในความรู้สึกของนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ แม้แต่คนเกาหลีใต้ยังสัมผัสได้ถึงวัฒนธรรมแขกมาเยือนต้องดูแลให้ดีที่สุด มันเหมือนกับว่าฝังอยู่ใน DNA คนไทยมาโดยตลอด โดยคนนี้ก็เล่าว่าแม้แต่แม่ค้าริมทางหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์เขาไม่ได้เรียนจบทางด้านการท่องเที่ยวหรือว่าการโรงแรมมาเลย แต่เหมือนว่าคนไทยจะรู้จักโดยอัตโนมัติว่าจะต้องทักทายว่าสวัสดีครับเชิญเลยครับหรือไม่ก็เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็จะถามไถ่นักท่องเที่ยว ก็จะมีความรู้สึกที่เป็นการบริการโดยอัตโนมัตินี่คือสิ่งที่เรียกว่าจิตบริการจากพื้นฐานทางวัฒนธรรมพวกเขาแทบจะไม่ต้องอบรมเลย โดยเรื่องถัดมานะครับที่ถูกกล่าวถึงในมุมมองของคนเกาหลีใต้นะครับก็บอกว่าเป็นเพราะคนกัมพูชาน่ะเติบโตในสังคมที่จะมีความนิ่งเฉยมากกว่าการนิ่งเฉยไว้มันเป็นความรู้สึกปลอดภัยในขณะที่คนไทยจะเติบโตมาในสังคมที่มันเกี่ยวข้องกับการบริการในชีวิตประจำวันคนนี้นะครับก็ตีความไปจนถึงเรื่องอย่างการที่ตั้งแต่คนไทยเติบโตขึ้นมา เด็กไทยจะสามารถพูดคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะต้องไหว้ครูไหว้ญาติไหว้แขกไหว้สารพัดคือเขาเอาสิ่งนี้นะมาใช้กับนักท่องเที่ยวด้วย คนเกาหลีใต้นะเขาเลยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเพราะคนไทยทำมาตั้งแต่เล็กๆนะครับอย่างเรื่องของการไหว้ทักทายโน่นนี่นั่นสารพัดนะจนแทบจะบรรยายไม่หมดว่าไหว้อะไรบ้างนะครับ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าคนไทยเอาสิ่งนี้มาใช้กับการท่องเที่ยวด้วย แม้แต่พนักงานร้านสะดวกซื้อก็ยังสามารถที่จะไปอบรมท่องสคริปต์เห็นบางคนทักทายคำเดิมอยู่แบบนั้นทั้งวี่ทั้งวัน แล้วก็ยังขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการอะไรประมาณนี้ คือมันเป็นสิ่งที่คนไทยทำวนซ้ำจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แม้แต่การทำตามหน้าที่แต่มันทำบ่อยจนกลายเป็นนิสัยและคนไทยคนอื่นเขาก็เห็นสิ่งนี้ด้วยก็เลยรู้โดยอัตโนมัติเลยว่าถ้าทำงานบริการในประมาณนี้ก็จะต้องทำและก็เข้าใจการบริการโดยที่ไม่ต้องออกมาจากตำรา โอ้อันนี้ก็วิเคราะห์อย่างลึกซึ้งมากนะครับ ว่าการที่คนไทยเข้าใจเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่เห็นในชีวิตประจำวันไล่มาตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กเลยที่จะต้อง ทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะขอบคุณครับอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไหว้ทักทายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เรื่องนี้นะครับก็มีการกล่าวถึงในมุมมองพอเป็นกัมพูชานะมุมมองพอเป็นกัมพูชาคนกัมพูชาจะเติบโตมาแบบที่ต่างกันแม้ว่าจะมีเรื่องของการทักทายอยู่บ้างเหมือนกันแต่ด้วยความที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเติบโตมาในลักษณะคล้ายๆกันแบบคนไทยมากนัก คนนี้เนี่ยก็เจาะจงไปถึงเรื่องของการที่คนกัมพูชาเอาแค่การเข้าไปเรียนในโรงเรียนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเรียนโรงเรียนในมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันหรือแม้แต่โอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่เท่ากันนั่นจึงทำให้ผลลัพธ์มันเลยออกมาแตกต่างผู้คนก็เลยโอ้โหแตกต่างกันมากคนบริการดีก็มีแต่ก็ต้องถูกการเทรนถูกการเรียนรู้มาในระดับหนึ่งแต่พอเป็นคนไทยเรียกได้ว่าก็จะรู้คล้ายๆกันมีความรู้สึกร่วมคล้ายๆกันโดยอัตโนมัติมากกว่า ว่าจะต้องบริการกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอย่างไรถ้ามีหน้าที่ที่จะต้องทำตรงนั้น ในมุมมองของคนเกาหลีใต้นะครับก็กล่าวถึงในอีกเรื่องนะครับว่ารู้สึกว่าคนกัมพูชาน่ะผู้คนเติบโตมากับการถูกสอนให้อย่าโดดเด่นจนเกินไปหรือว่าอย่าแสดงออกมากแต่เมืองไทยรู้สึกจะตรงกันข้ามเลยเมืองไทยนี่ถึงขั้นที่คนอยากโดดเด่นแล้วก็รู้สึกไว้ใจคนแปลกหน้ามากกว่า ผมรู้สึกว่าสังคมในกัมพูชาเป็นบรรยากาศที่เงียบมากกว่านะเป็นเงียบแล้วก็ค่อนข้างระมัดระวัง รวมไปถึงการหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นด้วยซ้ำโดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยว ยิ่งถ้าคุณเดินทางออกนอกเมืองใหญ่คุณเริ่มสัมผัสได้เลยว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในระดับท้องถิ่นมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดมันน้อยลงมากๆเมื่อเทียบกับทางฝั่งไทยที่ต่อให้คุณไปร้านอาหารที่เป็นแบบท้องถิ่นมากแค่ไหนแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยแต่คุณก็จะมีโอกาสพยายามจะสื่อสารพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าอยู่บ้างแต่ถ้าเป็นลักษณะเดียวกันในกัมพูชาบางทีคุยกันไม่เข้าใจเขาก็ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยแล้วผมสัมผัสได้อย่างนั้นเลยนะ เรื่องนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าคือคนทางฝั่งกัมพูชาจำนวนมากนะเขาก็จะไม่กล้าเข้าหาคนแปลกหน้านะยิ่งโดยเฉพาะออกนอกเมืองใหญ่หรือคนที่เขาไม่คุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทีนี้มันก็เลยเห็นในมุมมองนี้ด้วยครับว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะบริการแบบยิ้มแย้มเต็มที่แบบที่คนไทยทำนะเรียกว่าคนไทยก็ถือว่าแหวกแนวจากเพื่อนบ้านอยู่พอสมควรนะฮะ จะว่าไปบ้านเรานะการไปทักทายต่างชาติมาแถวบ้านเราโดยที่มันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติมากเลยเนาะมันไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแปลกอะไรขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ในมุมของคนเกาหลีใต้นะครับก็กล่าวถึงในมุมนี้ครับว่า เขารู้สึกว่าคนกัมพูชานะอาจจะยังรู้สึกว่าการบริการมันเหมือนเป็นการที่จะต้องให้บริการกับคนที่รวยกว่าคือพูดง่ายๆบริการให้คนรวยเพราะว่าคนจะมาเที่ยวเนี่ยคือคนใช้ตังค์สุรุ่ยสุร่ายอยู่แล้วเพราะว่าก็ใช้จ่ายกับการท่องเที่ยวใช่ไหมล่ะก็กินแบบไม่ได้กักเที่ยวแบบไม่กักอะไรแบบนี้มันมีแต่คนรวยเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้ แต่ว่าภาพของเมืองไทยเนี่ยคนไม่ได้มองว่านักท่องเที่ยวจะต้องเป็นคนรวยเสมอไปอะไรแบบนั้นนักท่องเที่ยวก็คือนักท่องเที่ยวแน่นอนว่าอาจจะมีอยู่บ้างที่รู้สึกว่ามาจากประเทศนี้น่าจะรวยนะอะไรแบบเนี้ย แต่ทีนี้ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามไปอย่างช้าๆนะครับจากสิ่งที่เขาพูดถึงอยู่ก็คือเขามองว่าคนกัมพูชาเนี่ยรู้สึกว่าระยะห่างจากตัวนักท่องเที่ยวกับคนธรรมดาทั่วๆไปมันห่างกันมากมันต่างกันมากในเรื่องของรายได้ คือต่อให้คนไทยมองว่านักท่องเที่ยวรวยกว่ามีกำลังซื้อสูงกว่าอันนี้ก็ใช่แต่ก็ไม่ได้มองว่าเป็นการให้บริการต่อคนรวยอย่างเดียวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคนกัมพูชาเขาจะรู้สึกแบบนั้นมากกว่า ในแง่ที่ว่าคนมาเที่ยวเนี่ยคือเป็นคนที่รวยกว่าอยู่แล้ว เขายกตัวอย่างเรื่องนึงมานะครับว่าอย่างในไทยเนี่ยคนขับแท็กซี่หลายคนจะพูดอย่างเต็มปากเลยว่า เขาจะมีความเป็นมืออาชีพอยู่กับรถมา20ปีแล้วคือเหมือนกับว่าให้บริการมานับเป็นพันครั้งหมื่นครั้งจนแบบเกิดความเคยชินแล้วรู้จักว่าการบริการจะต้องประมาณไหน โดยคนนี้นะก็ให้มุมมองว่ารู้สึกว่าคนไทยเนี่ยจะภูมิใจในงานบริการของตนเองมากกว่าด้วยเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ทำมาอย่างยั่งยืนมาอย่างยาวนานในขณะที่คนขับรถรับจ้างในกัมพูชาเหมือนกับว่าเขาไม่ชินกับการเจอนักท่องเที่ยวหรืออะไรยังไงมันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับเขามากๆโดยเรื่องนี้นะก็มีคนให้มุมมองนะครับว่า ในกัมพูชามีคนจำนวนมากยังรู้สึกว่าการให้บริการคือต้องยอมให้เขาสั่งมันเป็นเรื่องของมุมมองมากกว่าเพราะว่าผู้จ้างเปรียบเสมือนเป็นคนที่สามารถสั่งได้อะไรแบบนั้น สิ่งนี้นะมันก็ทำให้เห็นนะครับว่าเป็นโครงสร้างของรายได้ที่มันต่างกันมากนั่นเองคือคนไทยก็จะไม่ได้มองภาพขนาดนั้นแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนไทยสมัยก่อนบ้านเราก็อาจจะมีมุมมองแบบนี้นะแต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว อย่างการที่คนไทยบ้านเราสมมติว่าฝรั่งมาใช้บริการจ้างเราขับรถให้ใช่ไหมล่ะเราก็รู้สึกว่าอ้าวฝรั่งน่าจะเป็นคนรวยกว่าแล้วเราก็ให้บริการคนรวยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับในกัมพูชาอยู่ด้วยเช่นกันนะก็คือจะมีคนที่เขารู้สึกอะไรประมาณนี้ผมพยายามบรรยายให้เห็นฟีลลิ่งความรู้สึกนะครับไม่ใช่แบบพูดไปตามตัวอักษรพูดไปตามเรื่องเล่าอย่างเดียวแต่พยายามบรรยายให้เห็นความรู้สึกนะก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจถึงฟีลลิ่งนี้ด้วยนะครับ โดยเรื่องนี้นะครับก็ถูกกล่าวถึงในมุมที่ว่าประเทศไทยเองก็เคยเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้หรือว่าความรู้สึกประมาณนี้กับผู้คนด้วยเช่นกันแต่ว่าประเทศไทยนะดันเห็นผลจริงกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เติบโตผู้คนก็เลยยินดีที่จะให้บริการกับคนต่างชาติมากมายไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนได้แบบกว้างมากกว่า เรื่องนี้ถูกพูดถึงนะครับว่าจากการที่ไทยนะนักท่องเที่ยวชื่นชมพอมันสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับผู้คนในประเทศและคนไทยก็เห็นคนไทยก็จะเริ่มภูมิใจก็ไม่ได้รู้สึกว่าการทำงานบริการให้บริการกับชาวต่างชาติที่มาจากประเทศที่ร่ำรวยกว่าจะเป็นสิ่งที่มันด้อยอะไรอย่างใดไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย บริการในไทยก็เลยกลายเป็นเครื่องมือแสดงคุณภาพไม่ใช่เป็นความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรแต่อย่างใดที่จะต้องให้บริการคนที่ร่ำรวยกว่า และมันพิสูจน์มาให้เห็นแล้วว่าพวกเขาสามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลได้จริง ในอีกมุมหนึ่งนะครับก็ถูกกล่าวถึงว่า คือมันต่างจากไทยตรงที่แนวคิดเป็นแขกก็ต้องต้อนรับไม่ว่าจะรวยหรือจน ในกัมพูชาคนเขาอาจจะยังรู้สึกนะว่า ฉันจะต้องให้บริการคนที่ร่ำรวยกว่าอย่างเดียวงั้นเหรอคนที่มีเงินเท่าๆกันนี่คือไม่ให้บริการใช่ไหม จากนั้นก็มีอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่เขาก็มองว่าการที่พูดถึงในมุมนี้นะมันผิดประเด็นไปแล้วนั่นอาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งสำหรับบางคนที่เกิดขึ้นในเรื่องของอคติในการบริการเฉยๆ แต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจว่าที่พูดมามันผิดประเด็นคนกัมพูชาที่มีความเป็นมิตรมากมายก็มีแต่เขาแค่ไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำยังไงต่อคุณลองนึกภาพคนคนหนึ่งที่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องให้บริการนักท่องเที่ยวอย่างไรหรือว่าต้องทำอะไรอย่างเช่นถ้าเขามีหน้าที่บริการอยู่ที่โรงแรมเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าขอบเขตของงานมันจะต้องเพิ่มเติมอะไรยังไงพวกเขาแค่ทำตามหน้าที่และจบแค่ตรงนั้นแต่คนไทยน่ะพวกเขารู้ว่าการบริการสามารถทำเกินหน้าที่ออกไปได้อีกพวกเขาสามารถขยายเพิ่มเติมจนสามารถรู้ว่าทำแบบนั้นแบบนี้มีโอกาสที่จะได้ทิปนะจากนักท่องเที่ยวหรือไม่ก็ค่าตอบแทนที่อาจจะทำให้ได้สูงขึ้นได้ด้วย อย่างเรื่องนึงนะครับที่ถูกพูดถึงก็เป็นในมุมมองที่ว่าเพราะว่าคนไทยกับคนกัมพูชาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็เหมือนอย่างที่มุมมองหนึ่งที่กล่าวไปในตอนต้นนะครับ ทีนี้นะนักท่องเที่ยวชอบเอาไม้บรรทัดมาวัดให้มันเทียบเท่ากันเป๊ะๆซึ่งมันจะไปคาดหวังแบบนั้นก็คงไม่ได้ เพราะหลายๆคนไปเชื่อว่าด้วยความที่เป็นประเทศที่อยู่ข้างเคียงกันอยู่ติดกันขนาดนี้ยิ่งมาจากเกาหลีใต้ด้วยความที่เกาหลีใต้จะเชื่อต้องอธิบายท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าคนเกาหลีใต้เขาจะชินใช่ไหมล่ะว่ารอบๆเขาเนี่ยเป็นมหาสมุทรหมดเลยที่ใกล้ชิดที่สุดก็คงเป็นเกาหลีเหนือแล้วก็เชื่อว่าอาจจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันคล้ายคลึงกันแบบที่คนเกาหลีเหนือกับคนเกาหลีใต้รู้สึกอะไรแบบนั้น อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นในระดับผู้คนนะครับที่แบบคล้ายกันแต่พอเป็นกรณีของไทยกับกัมพูชาการให้บริการที่นักท่องเที่ยวเห็นดันไม่เหมือนกันซะอย่างนั้น เรื่องนี้ถูกพูดถึงสถานการณ์จริงเนี่ยครับว่าอย่างคนไทยเนี่ยเติบโตมากับโฆษณายิ้มสยามเขาก็พูดถึงนะครับว่าการไปดูโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยคือจะเห็นรอยยิ้มของนักแสดงหรือว่าคนที่เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณานั้นเวลาดูโฆษณาก็จะเห็นรอยยิ้มอยู่ตลอดเลยกับสื่อบันเทิงอะไรต่างๆที่จะมีการแสดงถึงความให้เกียรติผู้คนการโค้งต้อนรับแขกอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องของการได้รับสื่อด้วย อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่เข้าใจนะว่าคนกัมพูชาก็รับสื่อไทยอยู่เยอะเหมือนกันแต่เขาก็มองนะครับว่า แต่คนกัมพูชาจำนวนมากเนี่ยเขาจะเติบโตมากับ การที่โฟกัสกับชีวิตว่าอ้าววันนี้ทำงานอะไรออกไปทำงานอะไรอย่างไรบางทีไม่ได้ไปเรียนไม่ได้เปิดทีวีดูด้วยซ้ำนะสำหรับหลายๆคน แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านที่ไม่มีแม้แต่นักท่องเที่ยวคนไหนนะผ่านเข้ามาเลยมันเป็นลักษณะเมืองที่แตกต่างด้วยแต่ว่าไทยนะทำการท่องเที่ยวมากี่ปีแล้ว คนคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนไปมาหาสู่เดินทางมาที่ประเทศไทยอยู่ตลอด ทีนี้น่ะหลายๆคนพอเข้าสู่เมืองครั้งแรกเขาก็เลยไม่มีข้อมูลอยู่ในหัวด้วยซ้ำว่าการบริการที่จะเสริมให้มันประทับใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่าต้องมีขอบเขตประมาณไหน เขาอาจจะทำแค่ตามหน้าที่อย่างที่ตกลงไว้กับผู้จ้างงานแค่นั้นจบตรงนั้นด้วยซ้ำ เรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันทั้งหมดคือ เรื่องราวที่ผมสรุปเรียบเรียงมาเล่าสู่กันฟังนะครับในมุมมองที่คนเกาหลีใต้กล่าวถึงความต่างของการบริการในไทยกับกัมพูชานะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับมาพูดคุยกันหน่อยนะและเรื่องราวในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับก็ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอเช่นเคยนะครับแบบที่ผมใส่อยู่ใส่สบายมากๆนะครับท่านผู้ชมถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดอยู่ก็สามารถดูที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ